สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหนูเล็กนะคะ ไม่ได้มาลงคลิปนานมากเลยในในใน YouTube นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าที่ร้านมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ที่ร้านนะคะ มีเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ โทรศัพท์กลับกล้องหลังไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเห็นหน้ากันแบบนี้ตลอดไป นี่นะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้านมี สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้า ใส่รถตู้ได้ใส่รถกระบะได้นะคะ ตอนนี้เป็นยางป้ายแดงปี ยี่สิบสอง นะคะนี่เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้คือส่วนหนึ่งของด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของด้านล่าง นี่แบบนี้เลย สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้า นะคะ ตัวนี้ยกชุดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ถ้าเฉพาะยางอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ พร้อมใส่ถ่วงแล้วก็เปลี่ยนชุบลมแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถัดมาเป็นอีซูขอบ สิบหก นะคะ อีซูขอบ สิบหก จะมีอยู่ สาม สีเลยตอนนี้ที่ร้านนะคะ มีสีขาว สีดำ แล้วก็สี two-tone นี่แบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นสีขาว ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะติดยาง สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหก นะคะ ตัวนี้ติดยาง สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหก อยู่ แล้วก็ ตัวนี้ยกชุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้โทรศัพท์หนูกลับกล้องหลังไม่ได้ไง มันก็เลยแบบ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ส่วนตัวตรงนี้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นอีซูตัวเก่าหนูแนะนำว่าต้องใส่อะแดปเตอร์คู่หน้า แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะแดปเตอร์อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถัดมา ตัวนี้เป็น สองสองห้าหกห้าสิบหกนะคะ ตัวนี้เป็นมิตซูนะคะ ตัวเตี้ย ตัวนี้ใส่วีโก้ก็ได้นะ แต่ว่าใส่ฝาหน้าไม่ได้นะคะ ตัวนี้ ถัดมาเป็น สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบสิบห้า นี่เลย แบบนี้เลย สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบสิบห้า นะ ตัวนี้ยางป่าอยู่ หกพันห้าร้อย นะคะ เป็นยางโยโกถอดป้ายแดงแบบนี้เลย นี่นะคะ ถัดมา ตัวนี้จะบอกว่านานๆมาที แล้วก็ตอนนี้ก็ขายไปแล้วถ้าพูดตัวตัวตัวนี้จะอยู่ที่ สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบหก ตัวนี้ สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบหก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ป้ายแดงแบบนี้เลย เส้นสีครบนะ หนูจะบอกว่าตอนนี้สองสี่เจ็ดสิบสิบหกอ่ะ เขาอะไม่ได้ทำมาแล้ว ตัวที่ทำอ่ะก็จะเป็น สองห้าห้าเจ็ดสิบสิบหก อ่า ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ไอ้พวกสองสี่อ่ะ พี่จะต้องซื้อเป็นยางใหม่กันเท่านั้นเลย ถ้ายางป้ายแดงจะไม่มีทำแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูอัปเดตอีกทีนึงว่ามีไหม แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีทำออกมาเลยนะถัดมาตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็น มิว เอ็กซ์ ขอบ สิบแปด สวยๆแบบนี้เลย สองหกห้าหกสิบสิบแปด นะคะ นี่ เส้นสีครบแบบนี้เลย นี่นะ อันนี้มาให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนเพราะว่ามีหลายคนนะโทรหาหนูเลยนะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลยเพราะว่าพี่ๆบางท่านนะบางทีอะ แบบ เขาก็อยากรู้ไว้ก่อนว่าแบบว่าราคามันประมาณนี้ประมาณนี้นะเผื่อว่าจะไปเทียบกับร้านอื่นก็ได้อันนี้หนูไม่ได้ซีเรียสนะว่าแบบจะไปเทียบกับร้านใครเพราะว่าอย่างน้อยถ้าขายอย่างเงี้ยราคามันอาจจะต่างกันห้าร้อยพันแค่นี้เนี่ยมันจะไม่ต่างกันเยอะแล้วก็อยู่ที่ว่าของแถมว่าเขาแถมอะไรให้อันเนี้ยค่ะเออแต่ว่าหนูจะต้องบอกก่อนว่าที่พ่อค้าแถมให้อ่ะไม่รู้ว่าเป็นแต่ร้านหนูหรือเปล่านะแต่หนูว่าร้านอื่นเขาก็เป็นเขาว่าไม่ได้บวกมาแล้วนะแบบว่าสมมุติเนี่ยอ่ะสมมุติอย่างตัวเนี้ย ขายหน้าร้านอยู่หมื่นห้าห้าร้อยใช่ไหมคะแล้วเขาแถมน็อตล้อให้ถ้าอย่างเงี้ยแถมน็อตล้อให้หนูจะบอกว่าตอนหนูซื้อก็ไม่มีน็อตล้อแถมมาให้หนูนะทางร้านนะแถมไปเองไม่แล้วก็ทางร้าน ไม่ได้บวกเพิ่มไปกับอันนี้นะอันนี้คือขายหมื่นห้าห้าร้อยอยู่แล้ว แถมน็อตล้อให้ก็คือว่าเอาง่ายๆเราก็จะได้เอาพูดตรงๆก็เราจะได้กำไรที่น้อยลงแต่ก็คือว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเน้นเน้นขายออกมากกว่าเนาะเพราะว่าถ้าขายออกอย่างเงี้ยแล้วก็คนเราเขาก็จะปากต่อปากกันไปคนเรามันต้องมีเพื่อนมีฝูงอยู่แล้วล่ะไม่มีใครอยู่คนเดียวหรอกค่ะอย่างน้อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปบอกคนอื่นว่าเออร้านนี้ไม่ขายถูกนะอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว Dunlop นะคะตัวนี้เป็นตัว Dunlop ตัวนี้เป็นอีซูตัว Dunlop ตัวนี้สองห้าห้า สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดตัวนี้หนูมีทั้ง Dunlop มีทั้ง Bridgestone แต่ถ้าพูดตรงๆถ้ามาหาหนูถ้าให้หนูเชียร์ขายหนูเชียร์ขาย Bridgestone ใครที่ใช้งานนาน Bridgestone นะคะเอ่ออันนี้สำหรับหนูนะแต่ว่าใครงบน้อยถามว่ามันเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนหรอกถ้ามันเหมือนกันราคามันจะต่างกันหรอเออนี่นะอันนี้พูดตรง <laughs> มันเหมือนกันมันไม่เหมือนกันค่ะมันต่างกันแต่ว่า อันนี้ก็ใช้ได้มันแล้วแต่ความชอบแต่คือถ้าให้หนูแนะนำหนูจะแนะนำ Bridgestone มากกว่าแต่ว่า Bridgestone ก็ราคาแรงกว่า Bridgestone จะอยู่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ยางเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แต่ถ้าตัวนี้ยกชุดอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ยางเปล่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทตัวนี้ยางเปล่าถูกนะเนี่ยแต่ก็ใช้ได้นานเหมือนกันแบบใหม่ๆเลยก็ดีกว่าเราไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์ใส่ นะคะ มีแบบนี้มีหมดเลย อันนี้หนูมาแบบให้ดูไวๆนะ แล้วก็พ่อค้าส่งนะเข้ามาที่ร้านหนูได้นะหนูมีราคาส่งให้นะคะไม่ต้องกลัวราคาเบาๆแน่นอนแต่ย้ำก่อนว่า บางรอบอะถ้าบางรอบรอบไหนของมาถูกหนูขายถูกรอบไหนของมาแรงหนูก็จะขึ้นนิดหน่อยก็คือแบบไม่ได้ขึ้นถึงขนาดสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างตึกได้แต่ก็คือว่ามันก็ต้องขึ้นเนาะบางทีทุนมันมาแพงอะอันเนี้ยอืมแบบของบางรอบมันไม่เท่ากันบางรอบมันก็ถูกถ้ามาขายถ้ามาถูกแล้วก็ขายถูกเพราะว่าเน้นเน้นขายออกซะมากกว่านะคะแล้วก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามหนูได้เลยนะศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หนึ่งหนูเล็กจ้านี่นะคะร้านหนูอยู่ซอยรังสิตเวิร์กพอยต์นะคะที่วันนี้ต้องเห็นหน้าหนูบ่อยๆหน่อยเพราะว่าโทรศัพท์กลับกล้องหลังไม่ได้ก็เลยต้องเห็นเป็นหน้าหนู สวัสดีค่ะ